วัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะมื้อนี้ทักทายตอนเช้าเช้าเลยนะคะพามาเที่ยวสวน ตอนนี้กำลังมาหาหน่อไม้นะคะ <laughs> แต่ว่า วันนี้จะไม่เอาแต่ว่ามาส่องสอดส่องดูว่ามีไหมนะคะเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งหน่อแต่ยังไม่ใหญ่นะคะคราวที่แล้วนี่มาเอาเยอะมากนะคะ มองดูก่อนใกล้ๆอันนี้ก็กำลังขึ้น กำลังจะขึ้นอ่านี่ไงนี่ไงเห็นไหมคะหนึ่งหน่อใหญ่ๆ เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะคะในสวนของคุณครูใกล้บ้านนี่แหละนะคะ เดี๋ยวส่องดูได้ได้เยอะอยู่ค่ะถ้าเกิดเอาเสียมมาเขี่ยมาอะไรก็จะเจอ นี่กำลังจะออกนะคะอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะช่วงเห็ดก็มีเห็ดนะ <laughs> แต่ว่าปีนี้ยังไม่ออกเลยนะคะยังไม่ออกเลยอันนี้ของคนอื่นนะคะสวนนี้จะเป็นของคนอื่น คุณครูให้เขาขุดคลอง รอบสวนสกลนครฝนตกหนักมากนะคะหนักมากแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่นะคะน้ำท่วมหลายพื้นที่ เห็นบอกคะส่องส่องไปเอาไม้มาเขี่ยอะไรก็คงจะได้เดี๋ยวเดินดู อันนี้ก็จะเป็น อ่าตรงนี้ แถวนี้เมื่อก่อนจะเป็นเห็ดออก อันนี้บอกไว้นะคะ <laughs> แต่ปีนี้ยังมิดจีรีเพราะคุณครูทำแปลนค่ะทำโล่ง ก็เลยน่าจะแห้วเลยค่ะน่าจะไม่ออกละมั้งนะคะ แถวนี้เมื่อก่อนจะเป็นดงเห็ดเลย เยอะแยะไปหมดนะคะเดี๋ยวมาเดินดูเดินชม ว่ามีหน่อไม้บอ นะคะคราวที่แล้วนี่ทำหมกหน่อไม้นะคะ อู้ได้เยอะเลยค่ะในหมกหน่อไม้มีเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็เราก็เอาเข้าเท่าที่ทำกินอันนี้ก็เป็นคลองน้ำที่ ให้เขาขุดไปเพื่อให้น้ำไหลลงมาป๊าดทะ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  น้ำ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  อุ้ย เมื่อวันก่อนนี้ยังแห้งอยู่เลย วันนี้น้ำไหลเลยนะคะนี่ นะลำธารสวนของคุณครูนี่รอบสวนเลยนะคะที่ที่จะมีน้ำล้อมรอบ นะคะน้ำล้อมรอบเลยนะคะ วันนี้ก็สามารถเดินลุยได้ค่ะไม่ลึกค่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ ไม่ลึกแต่ก็กลัวจะเปียกค่ะ อ่า ลุยมาลุยมานะคะ อันนี้ก็ยังเป็นสวนของครูอ้อมไปอ้อมมา ติดถนนเลยนะคะนี่เป็นคลองอีกนิดนึงก็เป็นถนน บรรยากาศดีเลยค่ะเหมือนมันเป็นเหมือนสวนในฝันที่ใครๆก็อยากได้บอกว่าจะมีอะไรนะ มีสวน แล้วก็มีลำธารเล็กๆอันนี้นะคะเป็นสวนในฝันจริงๆ <laughs> นะคะเพราะว่าขึ้นไปนี่ก็เป็นถนนเลยนะคะ เลยนี่ไปก็จะเป็นถนน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ เห็นไหมคะ เลยกอไผ่ข้างหน้าตัวนี้ค่ะขึ้นไปเนี่ยก็เป็นถนนเลย อันนี้ก็เป็น ทางขึ้นสวนของครูเมื่อก่อนจะเป็นทางขึ้นอย่างดีแต่ทีนี้ ก็จะมีญาติญาติไป หา เอาของในสวนโอ้ยนี่ไงหน่อไม้ก็ขึ้นหน่อไม้อันนี้เป็นไผ่สีทองนะคะ อุ้ยออกเยอะอยู่นะคะเนี่ย แกงได้ค่ะแกงได้บางคนบอกว่าไม่เคยกินต้องต้มสองครั้งเพราะว่าน้ำมันจะสีเหลืองมากนะคะเป็นสีเหมือนอันเลยมานี่ต้องทายากันยุงนะคะใส่เสื้อแขนยาว มีลำธารเล็กๆคัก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  ถ้าถ้าไม่ ปกติครูจะต้องทำข้างนี้ให้ให้ให้โล่งแปลนแต่ทีนี้มันมาใหม่ค่ะนี่มันมาตาม น้ำใหม่ น้ำนี่ก็มาจากเทือกเขาภูพานนะคะที่ตัวเมืองนี่ท่วม หลายจุดหลายแห่ง หลายจุดหลายแห่งสวยสวยสวย อุ้ยเสียงจักจั่นเรไร โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวคุณครูจะปีนขึ้นจะไหวไหมนี่ จะลื่นไหมเห็นไหมคะลำคลอง ต้องบอกว่าเป็นลำธารนี่เดี๋ยวจะขอขึ้นไปนะคะนี่ก็จะมีบันไดขึ้นอยู่เป็นเหมือนบันไดขึ้นไปที่สวน ลุ้นๆกัน อึบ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 อ่าด้วยตัวที่ยังเล็กอยู่ก็เลยคล่องตัวขึ้นมาแล้วค่ะมาที่สวน สวนรกมากค่ะตอนนี้ <laughs> ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก็ยัง แปลนโล่งอยู่น้ำน้ำ โอ้ยน้ำนะคะ ดูก่อนว่ามีเห็ดออกไหมเมื่อก่อนจะเห็ดเยอะค่ะแถวนี้ หาเห็ดอยู่อู้เสียง เนี่ยค่ะ ดูก่อนว่าเห็ดออกบอเห็ดออกบอเมื่อก่อนแถวนี้เมื่อก่อนก็เก็บหมดเลยเห็นไหมคะนี่ ก็จะมีลำธารออกจากท่อนี้ เห็นไหมคะข้างหน้าก็จะเป็นถนน ก็เลยกลายเป็นเหมือนสวนในฝันที่ใครๆอยากได้ อันนี้ตั้งชื่อว่าสวนสวรรค์กะทิน้อยนะคะ ยุงกัดค่ะยุงกัดโอ้ย ดูก่อนดูเห็ดก่อน ปลูกชวนชม โอ้ยุงยุงเราทายากันยุงทุกที่ยกเว้นบางนี่ต้นสักนะคะ ต้นมะม่วง <laughs> เสาที่ทำไว้นี่ค่ะมันหล่นมันล้ม มันล้มดินมันชุ่มค่ะ ลุกแล้วมีมะม่วงอยู่สามต้น แต่ว่าต้นนี้ก็ เป็นผลให้แล้วค่ะเป็นผลให้เราได้กิน แต่ยังไม่ได้เก็บกินเลยค่ะ เอาไว้อวดก่อนนะคะ อ่าต้นสักสวยงามแล้วหนึ่งโอ้นะคะ ในสวนของคุณครู เด้อ ลุกเดี๋ยวเราก็ค่อยถอนหญ้าไป โอ้ต้นอันนี้ตายจ้อย เอาชวนชมมาปลูกต้นชวนชมต้นนี้ตายเลยนี่ เมื่อก่อนมันขึ้นอยู่ตายแล้ว ก็มีไอ้ที่เป็นแปลนของเขานะคะเขาเพิ่งเขาเพิ่งไถนะคะ ของคุณครูเมื่อก่อนนี่แปลน มีกล้วย ก็ไม่งามค่ะไม่มีความรู้เรื่องในการปลูก แต่ก็ได้พอได้กินอยู่ค่ะ มีมะนาวมะกรูดมีกล้วยมีตะไคร้มีมะม่วงมะม่วงต้นนี้ถูกต้นละสามสิบลูกนะคะ ดกมากเพิ่งเก็บหมดทุกลูกแล้วค่ะ วันนี้เอา มะเขือมาปลูกนะคะ แต่ไม่ได้กินหรอกค่ะ มะเขือมาปลูก เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนผ่านไปผ่านมา เขาก็เก็บไปกิน ดอกแคดอกแคปลูกนี่คือตายค่ะ ตายยืนต้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าปลวกกัด ปลวกกัด อันนี้ก็ยังเป็นบริเวณสวนแล้วก็มี น้ำขึ้นเยอะคราวก่อนนี่ยังแห้งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทางริมเกือบเต็มสระเลยค่ะ ตกวันเดียว นะคะ ตกคืนเดียว น้ำเต็มสระเลย นะคะ ก็ประมาณนี้ ให้เห็นบรรยากาศท้องทุ่ง นะคะมะขามอันนี้เป็นทั้งปีเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นดอก เดี๋ยวเป็นผลอ่อนผลแก่ ผลสุกปนกันไปหมด คิดถึงเด้อ คิดถึงแม่มอน <laughs> แม่มอน เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่แม่มอน หลายขนาด หลายขนาด <laughs> แต่คุณครูขุดสิบ สิบหลุมนี่ ยังไม่ได้สักตัวก็มีนะคะ มันเป็นทราย รกเลยค่ะ มุมนี้ เดี๋ยวจะจัดการวันนี้แหละ ถอนค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ต้นมะเกลือนะคะ ที่เอาไปย้อมผ้าสีดำ โอ้ย บรรยากาศคึกคักแท้ ถ้าจะทำเถียงนาน้อยก็ไม่รู้จะมาอยู่ยังไงกลัวค่ะ อยู่คนเดียว นะคะ โอเค โอเค ปลูกไปเพื่อความ ที่จริงต้องการคือให้มันโล่ง เออ ตอนเย็นๆก็จะมาดูกระรอก ดูนกนะคะ ตอนนี้นกเห็นไหมคะ เสียงนกก็มี ตัวนี้รกมากเลยได้เนี่ย จะทำทางเดินอยู่ ต้องถอน ต้องถอนไป เนี่ย รกมากเลยค่ะ รกมากเลย วันนั้นมาถอนกับครูมุก ก็ได้เยอะเติบ จะถอนให้มันโล่งแปลนอยู่ แต่ตรงนี้เราก็โล่งค่ะ อ่า ไม่เห็นเห็ดเลยค่ะ เห็นแต่เห็ดผีเบื่อ ตัวนี้เมื่อก่อนก็เห็ดเต็มเลย แต่ก็ไม่มี เห็นอยู่ดอกหนึ่ง แต่น่าจะไม่ใช่แล้วนี่หงายท้องเลย <laughs> ปลูก ขนุนก็ไม่โต ปลูกอะไรก็ตายหมดค่ะแถวนี้นะคะ ปลูกไว้หมดตายหมด ไหลสีทองรอบ อันนี้ก็ยังเป็นคลองอยู่นะคะ เป็นลำคลอง แต่น้ำยังไม่ไหล มันยังไม่เยอะ แต่ตรงนั้นจะเป็นคลองจะไหล ยังเดินไม่ได้ โอเค โอเค ทักทายเด้อ ชมบรรยากาศบ้านทุ่งกับคุณครูแมวเหมียวค่ะ